สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ พบกับอาจารย์วีรศักดิ์อนุสนธิวงศ์ค่ะ นายกสมาคมการบริหารงานบุคคลนะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไม่เจอกันหนึ่งอาทิตย์นะคะอาจารย์ไปทำธุระนะคะ
ครับผมครับ
แต่ว่าวันนี้อาจารย์จะมาตอบโจทย์ปัญหานะคะ
ครับผมครับ
กฎหมายถ้าใครที่มีข้อข้องใจเรื่องของกฎหมายต่างๆ สามารถโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์วีรศักดิ์ได้ค่ะ เบอร์ขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะคะ 02 338 3596-7 เลยนะคะค่ะ
ครับ
ก็ประเด็นเรื่องของที่ดินนะคะ วันนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าเรื่องที่ดินเนี่ยฮอตมาก โดยเฉพาะเรื่องของนอมินีค่ะอาจารย์ ที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยต่างชาติสนใจเข้ามาลงทุนในประเทศนะคะ บางคนก็ไปจดทะเบียนสมรสกับคนไทย ไป
ครับ
ซื้อที่ดินตามแนวชายทะเลก็มีผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะของอาจารย์ศรีราชาออกมาบอกว่าเหมือนตอนนี้คนต่างชาติเริ่มเข้ามาฮุบที่ดินในประเทศแล้ว จริง ๆ แล้วตามกฎหมายค่ะอาจารย์ มันมีวางไว้ไหมว่าคนต่างชาติเนี่ยห้ามซื้อที่ดิน หรือว่าเวลาที่เข้าไป ตั้งบริษัทเองเนี่ยหุ้นที่ต่างชาติจะเข้าไปถือเราเนี่ยได้เท่าไหร่ เพราะตอนนี้เนี่ยข่าวมาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ครับผมต้องนำเรียนอย่างนี้ฮะเรื่องของที่ดินเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยกฎหมายก็ได้มีการควบคุม
ค่ะ
ในกรณีต่างด้าวที่เขาจะเข้ามาถือครอง
ค่ะ
หรือถือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน
ค่ะ
นะครับผมต้องนำเรียนนี้ฮะว่า มันมีมานานนะฮะแล้วมันขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐว่าจะปรับเปลี่ยนอย่างไร
อืม ค่ะ
เพราะว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยยิ่งต่อไปเข้าสู่สมาคมอาเซียน AEC การเปิดรับเนี่ยก็ต้องมีมากขึ้นผมต้องนำเรียนผมไม่ใช่ว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับผมนำ
อืม ค่ะ
เรียนในมุมในทางวิชาการก่อน ปัจจุบันเนี่ยต่างชาติเนี่ยเข้ามา ซื้อที่ในประเทศไทยเนี่ยเยอะ
อืม
โดยในเฉพาะจังหวัดใหญ่ๆอย่างเช่นภูเก็ต
ค่ะ อืม
ประจวบชะอำหัวหินโซนนั้นนะฮะ
ค่ะ
อุดรธานี
อืมอุดรนี่เยอะเลยค่ะ
นะครับ เยอะมากครับอุดรธานีพัทยา เชียงใหม่
อืม
ต้องนำเรียนก่อนครับว่า กฎหมายปัจจุบันเนี่ยอนุญาตให้ซื้อคอนโดมิเนียม
ค่ะ
แต่คำว่าซื้อคอนโดมิเนียมไม่ใช่หมายความว่าซื้อได้ทั้งหมดนะซื้อได้ไม่เกิน 50% ของคอนโดมิเนียม
อืม
ในแต่ละหลังแต่สมมติคอนโดนี้มี100ยูนิต
ค่ะ
กฎหมายอนุญาตให้ซื้อได้เพียงแค่50ยูนิต
อืมของต่างชาติใช่ไหมคะอืม
และ ครับของต่างชาติในภูเก็ตซื้อกันเยอะครับแล้วแม้แต่ที่ดิน
ค่ะ
คนเข้าใจไปว่าต่างชาติไม่สามารถถือครองหรือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้ไม่ใช่นะต่างชาติ
อืม
กฎหมายเปิดช่องให้ซื้อ
ค่ะ
แต่ปัญหาว่ามันมีเงื่อนไขครับว่าคุณต้องนำเงินมาลงทุนเท่าไหร่คุณจึงจะมีสิทธิ์ในการซื้อที่ดินกฎหมายเปิดช่องในประมวลกฎหมายที่ดินถ้าคุณนำเงินมาลง40ล้านสามารถซื้อที่ดินได้1ไร่
ค่ะ
โดยทำการขออนุญาตจาก
อืม
กรมที่ดิน
ค่ะ
นะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ยังมีการ ใช้วิธีการนอมินีบ้างนะครับอย่างเช่นไปจดทะเบียนสมรส
อืม ค่ะ
หรือไม่ก็ไปจดบริษัทหลอกขึ้นมาหนึ่งบริษัทแล้วให้บริษัทก็ไปถือที่
อืม ค่ะ
นะครับโดยเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นหัวข้อหัวข้อให้ฟังแต่ให้เห็นภาพตีภาพรวมกันก่อนว่า
อืมอืม ค่ะ
บางรายก็เป็นอย่างนี้ครับ ให้นายกนายขอมาเป็นผู้ถือหุ้น
อืม ค่ะ
แล้วตัวเองก็ถือหุ้นส่วนหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิน 50% ให้มีสภาพเป็นบริษัทไทย
อื
นะพอให้เป็นสภาพเป็นบริษัทไทยแล้วก็เอาบริษัทไทยเนี่ยไปเป็นเจ้าของที่ดิน
ม อืม
เพื่อเลี่ยง
แบบนี้คือเรียกคือแบบนี้เรียกว่านอมินีแล้วอืมค่ะ
ถ้าเกิด เขาเรียกนอมินีครับนี่เรียกว่านอมินีตรงนี้เนี่ยมีปัญหาครับคนที่ไม่ทราบการที่ไปเป็นนอมินีไป อย่างนี้เข้าข่ายแจ้งความเท็จนะ
อืม
แล้วมีโทษทางอาญาในการถือแทนที่ดิน
ค่ะ
แทนต่างด้าวดังนั้นผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าในกรณีนี้มีโทษทางอาญาถ้าเขาทราบ
ค่ะ
ติดคุกนะครับดังนั้นบางทีเนี่ยอย่าไปเชื่อบริษัทกฎหมายที่ไปขอให้คุณใช้ชื่อ
อืม
แล้วก็ใส่ชื่อไว้ แล้วก็ให้ต่างชาติไปซื้อที่ดินมีเยอะหลายๆบริษัทกฎหมายหลายๆบริษัทก็ทำกันตอนนี้
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์เองก็ได้เริ่มมีการเข้ามาออกตรวจมากขึ้น
อืม
วิธีการเขาตรวจไม่ยากครับ
ค่ะ
คุณจดทะเบียนเท่าไหร่เขาเช็คเลยว่าคุณเอาเงินมาลงในบริษัทเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่คนไทยเหล่านี้ไม่ได้เอาเงินมาลงเจ้าของเงินจะเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่
อืม ค่ะ อืม
นั่นคือเวลาเขาดีเทคจริงๆเขาจับจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่า 90% เขามีหลักฐานมัดคุณนะฮะมันมีโทษจำคุกนะตรงนี้สิ่งที่ผมต้องนำเรียนว่ามันมีโทษจำคุกนั่นคือผมต้องฝากอย่างนี้เลยเรื่องนอมินีเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแล้วเรื่องนอมินีนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้คนต่างด้าวหรือต่างชาตินั้นมองคนไทยไม่ดีเกิดขึ้นเยอะใน
อืม
จังหวัดพัทยาในภูเก็ตจังหวัดที่มีต่างชาติอยู่เยอะๆนะครับคือคนไทยเองก็ไป
ค่ะ อืม
แต่งงาน
ค่ะ
จดทะเบียนสมรสกับคนต่างด้าวเสร็จแล้วก็ได้มีการ เลิกร้างกันสักพักหนึ่งแล้วก็มีการเรียกทรัพย์คืนมีการฟ้องร้องกันมีการเนี่ยครับเป็นภาพ
อืม ค่ะ
ค่อนข้างเป็น negative สำหรับบ้านเรา
อืม
งั้นก่อนที่เราไปใน detail ผมขออนุญาตอธิบายให้เห็นภาพนี้ก่อนว่าที่ดินเนี่ยจริงๆมันมี2ประเภทหลักๆนะครับอสังหาเนี่ยมีหนึ่ง
ค่ะ
เราเรียกว่าที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์
ค่ะ
กับอีกประเภทหนึ่งคือที่ดินที่มีสิทธิครอบครอง
อืม
ที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์นั่นก็คือที่ดินที่มีโฉนด
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเรามีเอกสารสิทธิ์อยู่ในมือให้ดูก่อนฮะ เรามีอะไรมีกรรมสิทธิ์หรือมีสิทธิครอบครอง
อืม อืมก็คือกรรมสิทธิ์นี้ออกเป็นโฉนดแล้วแต่สิทธิครอบครองนี่พวกนส
ครับ ออกเป็นนส
สามนสสองค่ะ
3นะออกเป็นนส3 ใบสค
อืม ค่ะ
พวกนี้ครับใบบท
อืม
พวกนี้เนี่ยมีเพียงแค่สิทธิครอบครอง
อืม
ความแตกต่างกันระหว่างที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์กับสิทธิครอบครองเป็นอย่างนี้ครับถ้าในกรณีที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์คุณปล่อยทิ้งร้างไว้
ค่ะ อืม
แล้วใครก็ตามเข้ามาในพื้นที่คุณและใช้ประโยชน์ในพื้นที่คุณครอบครองโดยสุจริตเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของครบ10
ค่ะ
ปี เขาสามารถแย่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินเพื่อแปลว่าที่ดินสามารถโอนไปโดยไม่ใช่โดยการซื้อขายนั่นนะแปลว่าใครเข้ามาในที่ดินคุณปล่อยร้างเอาไว้กฎหมายออกมาเพื่อลงโทษ
อืม ค่ะ อืม
คนที่ไม่ดูแลที่ตัวเอง
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดใครคุณมีที่ไว้ไปทำรอบรั้วขอบชิดให้ดี
อื
ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยที่ดินคุณจะถูกแย่งกันเขาเรียกว่าแย่งกันครอบครองปรปักษ์
ม ก็คือใครจะเข้ามาครอบครองได้หมดเลยถ้าเราปล่อยทิ้งร้างไว้
ได้หมดครับ 10 ปี
รวมถึงที่มีโฉนดอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า
อันนี้คือเฉพาะมีโฉนดฮะ
มีโฉนดด้วย
มีโฉนดเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณมีโฉนดแล้วคุณปลอดภัยนะฮะคุณมีโฉนดแล้วคุณไม่เคยไปดูที่นาเกิดขึ้นเยอะมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะบางคนไม่รู้คิดว่านอนกอดโฉนดไว้แล้วไม่มีปัญหาใช่ปลอดภัยอืม
เยอะมาก แล้วปลอดภัย ไม่จริงครับไม่จริงครับดังนั้นคือในกรณีนี้เนี่ยถ้าที่ดินมีโฉนดคุณต้องหมั่นไปดูถ้าเกิดเขาครอบครองเกิน10
ค่ะ
ปีปั๊บกรรมสิทธิ์ในที่ดินคุณหายทันที
ค่ะ อืมนะคะ
ส่วนที่ดินประเภทที่2ที่ดินที่มีสิทธิครอบครองนส3ทั้งหลายสคทั้งหลายใบบวททั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
เขาเพียงแค่เข้ามาในที่คุณแย่งการครอบครองคุณปีเดียว
อื
ปีเดียวนะฮะ
ม ที่มีสิทธิครอบครองเฉยๆแค่ปีเดียว
ครับสิทธิครอบครองที่พูดง่ายที่ดินที่ไม่มีโฉนดเนี่ยเขามายึดที่ของท่านแล้วท่านไม่ดำเนินการภายใน1
ค่ะ อืม อืม
ปีสิทธิครอบครองท่านหายไปทันทีนะ
ก็คือถ้าเราไม่เข้าไปเลยภายใน1 ปีเราอาจจะถูกยึดได้
ปีเดียวครับ เร็วนะปีหนึ่งเดี๋ยวนี้เร็วมากครับ
คือไม่เข้าไปดูแลแล้วมีคนเข้าไปอยู่แทนเขาอาจจะไปมีสิทธิครอบครองแทนเราก็ได้
ครับ ใช่คุณปุ้ยดูฮะตอนนี้
อืมค่ะ
จะเมษาแล้ว
ค่ะ
กลางปีแล้วแปลว่าเดี๋ยวนี้เวลาเร็วไหมฮะ
อืม เร็วมากแค่ปีเดียว
เร็วมากผมยังคิด ครับผมยังเพิ่งคิดว่าเอ๊ะผมเพิ่งฉลองปีใหม่มาแล้วนี่สงกรานต์อีกรอบแล้ว
อืม ค่ะ อืม
งั้นหมายความว่าที่ท่านปล่อยร้างไว้1 ปีเนี่ยถ้าเป็นที่ไม่ใช่มีโฉนดเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีใครเข้ามาแย่งการครอบครองเนี่ย ที่นั้น
อื
หลุดเป็นของคนอื่นไปเลยนะ
มนะคะที่ของคุณจะราคาเป็น 10 ล้านร้อยล้าน
ร้อยล้านพันล้านก็ไม่ใช่สามัญเขาเพียงแค่นำสืบแค่นั้นเองครับว่าหนึ่งเขาเข้ามาในที่เมื่อไหร่แล้วคุณไม่มาขับไล่เขาไม่มาดำเนินการอะไรเลยภายใน1
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
ปีปุ๊บ
ค่ะ
ที่ผู้นั้น ตกเป็นสิทธิครอบครองเขาทันที
แบบนี้เรียกว่าจำยอมไปเลย
เขาเรียกว่าแย่งการครอบครอง
อืมนะ
แต่ส่วนไอ้ที่ที่มีโฉนดเรียกว่า แย่งการครอบครองโดยการครอบครองปรปักษ์
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นนส3ใบบทสคต่างๆเราเรียกว่าเป็นการแย่งการครอบครอง
อื
1 ปี
มค่ะ
คราวนี้พอเราพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บไหนๆเราพูดแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงไม่ว่าในเรื่องของคนไทยเองที่ไปซื้อที่ที่ค่อนข้างจะหมิ่นเหม่
อืม
อย่างในพื้นที่ที่เราเห็นกันผมคงไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันถ้าเป็นที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่
ค่ะ อืมบรรยากาศดีด้วย
แล้ว บรรยากาศดีเป็นโอโซนของโลกนะฮะ
ค่ะ อืม
ไปกว้านซื้อกันที่แถบนั้นไม่มีโฉนดนะฮะ
ค่ะ
พอไม่มีโฉนดคุณไปซื้ออะไร แม้แต่สคยังไม่มีเขาเรียกว่าใบบท
อืม
ใบบทเขาเรียกว่าเป็นใบเสียภาษีบำรุงท้องที่
ค่ะ
บางคนไม่เข้าใจว่าคนโดยส่วนใหญ่เข้าใจไปเองเขาเห็นว่ามีการเสียภาษีที่ดินให้กับอบตให้กับเทศบาลท้องถิ่นในพื้นที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จะปลอดภัยถือว่าแสดงความเป็นเจ้าของไม่ใช่ฮะต่อให้คุณเสียอีก20 ปี
อืม
ถ้าที่นั้นคุณไม่เคยไปใช้ประโยชน์แล้วมีคนมาแย่ง
ค่ะ
คนที่แย่งได้สิทธิครอบครองไปเลย
อืม
และยิ่งไปกว่านั้นใบบวทนั้นไม่สามารถใช้ยันกับเจ้าหน้าที่รัฐได้
ค่ะ
เพียงแค่หลักฐานการเสียภาษี เท่านั้นเองหมายความว่าไงครับหมายความว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยคุณซื้อยืนอยู่บนพื้นฐานของความเสี่ยง
ค่ะ
รัฐสามารถเชิญคุณออกได้ตลอดเวลาอย่างเช่นที่ท่านเห็นออกข่าวครับว่าไปสร้างรีสอร์ทแล้วก็ต้องรื้อรีสอร์ทออกมาโวยวาย 30-40 รีสอร์ทตรงนั้น
อืมอืม ค่ะ อืม แต่จริงๆคนที่เข้าไป ครอบครองตรงนั้นไปสร้างรีสอร์ทตรงนั้นถือว่าผิดกฎหมาย
ผิดแน่นอนครับเพราะตรงนั้นโซนตรงนั้นเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าเวลาไปดูที่ดินเนี่ยหนึ่งต้องดูก่อนว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ในเขตป่าสงวนหรือไม่
อืม ค่ะ อืมค่ะ
มันเป็นปัญหามาช้านานต้องนำเรียนนี้เป็นความผมขอใช้คำพูดต่อว่ารัฐเลยเป็นความผิดของรัฐได้ส่วนหนึ่ง
อืม
ที่โดยสภาพเนี่ยบางที่เนี่ยไม่มีสภาพความเป็นป่าแล้วแล้วประชาชนเขาอยู่มานานแล้วอยู่มาวันดีคืนดีรัฐบาลชุดใดชุดหนึ่งมีความพอใจก็ประกาศว่าที่ตรงนี้เป็นที่เขตป่าสงวนก็ประกาศอย่างในหลายๆจังหวัดนะครับจังหวัดชัยภูมิบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
หลายๆจังหวัดนะครับแทบทั้งจังหวัดถูกประกาศเป็นเขตป่าสงวน หมายความว่าที่ใดถ้าไม่มีเอกสารให้ถือว่าทั้งหมดเป็นเขตป่าทั้งที่ภาพไม่มีความเป็นป่าแล้ว
อืม ค่ะ
มันถึงเกิดมีประเด็นปัญหาพิพาทกันทะเลาะกันทุกวันนี้ฮะ
อื ม
คือ ผมนำเรียนอย่างนี้ใครจะซื้อที่ให้ดูกันอันดับแรกเลยว่าที่ตรงนั้นเป็นที่เขตป่าสงวนหรือไม่
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นที่เขตป่าสงวนปั๊บต้องดูก่อนคุณมีเอกสารอะไร
อืมแล้วเราจะไปตรวจสอบยังไงล่ะคะบางคนเขาไปอ้างว่ามีเอกสารครอบครองสามารถให้ได้เลย
อ๋อ นำเรียนอย่างนี้ครับ
อืม
การที่คุณจะไปรับเอกสารเหล่านั้นเนี่ยคุณต้องไปกรมที่ดินครับ
ค่ะ อืม
โดยส่วนใหญ่ที่มีปัญหาคือเขาไปซื้อใบบปทแล้วไปดำเนินการที่เทศบาลหรือที่อบตนั้นท่านพึงระวังไว้เลยว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ทางที่ดิน
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นเพียงแค่สิทธิครอบครองเท่านั้นเอง
อืม
ก็ที่มีเกิดปัญหาการฟ้องร้องกันว่าคนกรุงเทพโดนเยอะมากครับไปซื้อพื้นที่ที่มีปัญหาโอโซนโลกทั้งหลาย
ค่ะ
อยู่แถวแถวเลยสระบุรีไปนิดนึงก่อนถึงจังหวัดนครราชสีมาแต่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาบริเวณนั้นเนี่ย
อืม อืม <laughs> ค่ะ
เพื่อนผมก็โดนนะครับ
อืม
เพื่อนผมก็โดนไม่น้อย
ค่ะ
ทั้งข้าราชการมีทั้งเป็นพวกสามีทั้งอัยการตำรวจก็ซื้อกันเยอะรู้ทั้งรู้ว่าเสี่ยงแต่ก็เสี่ยงภัยกันเอาแต่เมื่อไหร่ทีม
อืม ค่ะ อืม
ป่าไม้เข้าไปดำเนินการก็ที่ที่คุณอยู่ก็เข้าข่าย บุกรุกเขตป่าสงวนคุณจะไปอ้างว่าคุณอยู่มา10
อืมตอน ค่ะ
ปีผมให้คุณอยู่เลย50 ปี
อืม
ที่ที่ไม่มีสคคุณออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้อยู่ดี
ค่ะ
หน้าที่ตรงนั้นเป็นที่เขตป่าสงวนจะออกโฉนดออกเอกสารสิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อต้องไปยกเลิกป่าสงวนก่อน
ค่ะ
พอยกเลิกป่าสงวนเสร็จปุ๊บกระทรวงมหาดไทยก็ต้องมีคำสั่งให้ผู้ว่าไปดำเนินการเดินสำรวจที่ดินจึงจะสามารถออกโฉนดได้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เห็นภาพไหมครับนั่นคือที่ที่เราเรียกว่าที่ดินที่ใบบปท
อืม
แล้วคนชอบสับสนว่าใบบปทกับสปกเหมือนกันไหมคนละเรื่อง
ค่ะใช่แตกต่างกันใช่ไหมคะ
สปกออกโดยกระทรวงเกษตร
อืมค่ะ
นะฮะใบบปทออกโดย องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นคือออกโดยกระทรวงมหาดไทย
อืมคนละกระทรวงกันด้วยอืม
คนละกระทรวงเลยแล้วสปกเขาออกมาเพื่ออะไรครับ
ค่ะ
หนึ่งคนมีได้แค่50 ไร่ห้ามซื้อขาย
อืมไว้ให้ที่ทำกิน
เอาไว้ที่ทำกินแล้วเกษตรกรก็ชอบเขาไม่ได้ขายก็บอกเขาขายสิทธิครอบครอง
ค่ะ อืม
แต่ทางทะเบียนยังเป็นชื่อในกรในขออยู่
ค่ะ
แต่คือนายทุนก็จะเข้ามา ซื้อสปก.
มากว้านซื้ออืมจริงๆไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เข้าไปครอบครอง กฎหมายไม่อนุญาตครับตกทอดได้โดยทางทายาท
อืม อืมแล้วถ้าเราไปซื้อล่ะคะ
ไม่ซื้อคุณก็เสี่ยงภัยเอาเองคือกฎหมายเขาบอกว่า
ก็ไม่ได้อ๋อ ค่ะ
ไม่สามารถโอนกันได้ทางซื้อขาย
อืม
โอนกันได้โดยทางมรดก โดยทางทายาทดังนั้นหมายความว่าไงฮะหมายว่าการที่คุณซื้อคุณก็ไปซื้อสิทธิครอบครองสิทธิในการใช้ที่ดินหรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือการเช่าที่ดินนี่แหละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่เมื่อไหร่รัฐมาตรวจสอบที่มันมีปัญหาโวยวายผมซื้อมาแล้วมาอยู่แล้ว10 ปี20 ปีมีการขายหลายทอด
ค่ะ
ผมต้องนำเรียนอย่างนี้หลักครับหลักกฎหมายเขาวางไว้เลยหลักผู้รับโอนย่อมไม่มีสิทธิดีกว่าผู้โอน
ค่ะ อืม
หมายความว่าอย่างไรหมายว่าในเมื่อผู้โอนไม่มีสิทธิ์คนรับโอนไม่รู้กี่สิบทอดก็ตามคุณจะสุจริตแค่ไหนก็ตามคุณก็ไม่ได้สิทธิ์ในเมื่อคนให้ไม่มีสิทธิ์แล้ว
ค่ะ
รับมีอีกกี่ทอดอีกกี่สิบชั้น
อืม
ก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนเดิม
ค่ะ
นั่นคือวันนี้เราพูดกันให้กระจ่างให้ชัดว่าการที่เราไปซื้อที่เหล่านั้นเนี่ย ต้องเสี่ยงภัยนะฮะ
อืม
เหมือนกับว่าถ้าเราอยากอยู่จริงๆไปเช่าดีไหม อยากไปนอนสักกี่คืน
<laughs> แต่อยากได้ที่สวยๆแต่ไม่ได้นะคะต้องดูนิดนึง
คื อผมนำเรียนนี้ฮะ
ค่ะ
ก็มันถึงมีปัญหาเป็นเหมือนไก่กับไข่ฮะ
อืม
พอเจ้าหน้าที่รัฐไปดำเนินการก็บอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐกลั่นแกล้ง
อืมค่ะ
แต่ต้องไปดูที่มาที่ไปกันว่ามันมีเอกสารสิทธิ์หรือไม่
อืม
ถ้าจะแก้ปัญหาแบบบูรณาการคุณต้องยกเลิกเขตป่าสงวนตรงนั้นไปก่อน
ค่ะ อืม
แล้วทำเรื่องออกเอกสารสิทธิ์ซึ่งมันก็จะไปกระทบกับปัญหาสิ่งแวดล้อมอีก
ค่ะ อืม
นั่นคือผมต้องนำเรียนนี้ว่าก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยอย่าไป หลงเชื่อคำโฆษณาแล้วมันเกิดปัญหา
ค่ะอืม
เพื่อนผมหลายคนครับ เตือนแล้ว
ค่ะ
บอกแล้วไม่เป็นไรหรอก
อืม อืมคิดว่า
พอโดนก็ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐไม่ดำเนินการอะไรแต่ปรากฏว่าพอเขาเอาจริงเอาจังก็ต้องออกกันมา
ก็มีปัญหาถูกต้องครับแม้แต่บางแห่งมีออกเอกสารสิทธิ์เป็น
อืม
โฉนดแล้วก็ตาม
ค่ะ
ถูกเพิกถอนโฉนดยังมีเลยฮะ
มีด้วยเหรอคะ
ที่ภูเก็ตที่เป็นข่าวจำได้ไหมฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
อย่าว่าแต่ภูเก็ตเลยจังหวัดชัยภูมิจังหวัดอุดรหลายๆพื้นที่
อืม
ก็มีถูกเพิกถอนโฉนดไปแล้ว
อืม
เพราะเนื่องจากว่าการออกเอกสารสิทธิ์ออกมาไม่ชอบ
ค่ะ
อย่างไรนั้นเนี่ยผมขอคุยหลังไมค์แล้วกันถ้าใครอยากรู้ว่าเพียงว่าออกเอกสารสิทธิ์ไม่ใช่ว่าคุณมีโฉนดแล้วคุณจะมั่นใจว่าที่ดินนั้นไม่ถูกเพิกถอน
<laughs> ค่ะ อืมนะ
มีถูกเพิกถอนเป็นเนืองๆดังนั้นคือผมนำเรียนที่จะซื้อที่อันดับแรกเช็คที่กรมที่ดินก่อนว่าที่ดังกล่าวอยู่ในเขตป่าสงวนหรือไม่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับพอเช็คว่าที่ดังกล่าวอยู่ในเขตป่าสงวนหรือไม่ประเด็นตามมาไปเช็คสารระบบเอกสารสิทธิ์
อืม
การออกโฉนดออกเอกสารสิทธิ์เหล่านั้นออกมาอย่างไร
ค่ะ
ถ้าอยู่ๆออกมาโดยไม่มีเอกสาร support ต้นทางแล้วเนี่ยให้พึงไว้ก่อนว่าท่านกำลังเสี่ยงภัย
อืมนะ นี่ถ้าจะซื้อที่สวยๆเป็นโอโซนโลกโอโซนประเทศไทยเนี่ยต้องพิจารณาคิดดีๆนะคะอืม
ให้ดีคิดให้ดีครับผมเองเนี่ยเป็นคนโคราชนะ
ค่ะ
ผมไม่ซื้อตรงนั้น
<laughs> เพราะว่าที่มันสวยเกินไปหรือเปล่าคะอาจารย์
คือ ผมเป็นคนขี้กลัว
อืม ค่ะ
ผมเป็นคนขี้กลัวผมไม่ชอบเสี่ยงภัย
อืม
ดังนั้นคือ
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าความเสี่ยงคืออะไร เว้นแต่ว่าถ้าคุณต้องการไปซื้อเพื่อเก็งกำไรรีบซื้อก็เหมือนซื้อหุ้นนะฮะ
รีบซื้อรีบขาย
ก็คือต้องหาคนเสี่ยงภัยคนใหม่
ค่ะ อืมนะคะ
เข้ามาแทนที่ถ้าอย่างนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดซื้อไปเพื่อสร้างเนี่ยผม
อืม
อาจจะนำเสนออีก option หนึ่งก็คือในเรื่อง เช่าดีกว่าไหมเดือนหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่เองแต่ซื้อไปไม่รู้ว่าอันนี้ก็คือผมพูดไปอาจจะ
<laughs> ค่ะ อืม
คนหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบผมก็ได้จากรายการนี้อาจจะมีการโทรมาด่าผมเยอะแยะแต่เพียงก็คือผมไม่อยากเห็นปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะบางคนใช้เงินเกือบทั้งชีวิตนะเพื่อจะไป
<laughs> ค่ะ อืม อืม
ใช้ชีวิตตอน retire
อืมอยากจะมีบ้านพักอากาศตากอากาศอยู่ในอากาศดีๆแต่ต้องดูนิดนึง
ผมเจอคนเกษียณ
ค่ะ
เพิ่งเป็นข้าราชการเพิ่งเกษียณอายุไปหลายท่าน
อืม
ไปซื้อที่ตรงนั้นบอกกล่าวว่าไปอยู่ตอนบั้นปลายชีวิต
ค่ะ
แต่นี้ก็ไม่อยู่อย่างไม่สบายนะ
อืม
อยู่อย่างภาวะพะวงนะ
อืมนะคะ
แล้วพอสุดท้ายแล้วอะไรที่มันไม่ถูกต้องผมนำเรียนนี้สุดท้ายมันก็คือไม่ถูกต้อง
อืม
งั้นเราซื้อเราก็ต้องระมัดระวังต้องดูอันดับแรกเลยจะซื้อที่ดินเหล่านี้เนี่ยมันเป็นยังไง
นะคะ อืม
คราวนี้กลับมาในเรื่องที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้ฮะ
เรื่องของต่างชาติแต่ก่อนที่เราจะพูดเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนไหมคะอาจารย์นะคะเพราะว่า
เรื่อง nominee เรา ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเตรียมโทรเข้ามาด้วยนะคะถ้าใครที่ต้องการสอบถามประเด็นอื่นๆไม่ต้องประเด็นที่ดินก็ได้นะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์วิรศักดิ์ได้เลยที่เบอร์
ครับ
02 338 3596-7 นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ